ทำโบ๊ทก่อนนะครับ
ทำอะไรไม่
ทำไม
พี่เบสพี่เบสเขาชอบทำแบบเนี้ย
เคยทำอะไรเลย
อืม
อะไร
แล้วก็ชอบทำแบบเนี้ย
อืม
อะไร
แล้วก็ชอบทำแบบเนี้ยแล้วก็ชอบทำแบบเนี้ยแล้วก็จูบโบ๊ทแหละครับจนแก้มโบ๊ทจะเป็นสิวแล้วครับผม
เบสแค่จุ๊บเฉยๆเบสจุ๊บเฉยๆ
นะ
จุ๊บเบสชอบจับตูดเบส
แต่พี่เบสชอบจูบโบ๊ทอ่ะ
เจ้าเป็น
อ้าวจุ๊บไม่ผิด
อืมจะไม่ผิดอ่ะ
อืม
จะไม่ผิดแต่พี่เบสเขาเอาน้ำลายมาเปื้อนโบ๊ทอ่ะ
อืมน้ำลายเปื้อนอ่ะเจ้า
อ้าวจุ๊บก็ต้องมีน้ำลายเลย
เอาจุ๊บแม่จุ๊บแม่ไม่เห็นมีน้ำลายเลยอ่ะ
อืม
พ่อจุ๊บก็มีน้ำลาย
อืม
เออไหนอ่ะ เอ้า
มั่ว
โบ๊ทครับ
ครับ
มีคนเขาชมว่าพ่อเลี้ยงลูกได้ดีได้น่ารักได้เก่งมาก จริง ๆ ต้องให้เครดิตพ่อหรือให้เครดิตใคร
อืมน่าจะให้เครดิตพวกโบ๊ทแล้วก็พวกพี่เบสนะคะเพราะว่าในคลิปวิดีโอนั้นไม่มีพ่อไม่มีแม่เลยครับ
มีแต่เบสพูด
ใช่แล้วก็มีโบ๊ทด้วยใช่ไหม
ใช่
มามา shake hand ครับผม
Yeah
เย่ใช่
good so cool
so cool
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับอย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง หนึ่งนะตาตา